สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพบพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะหนุมานสยบวังพญานาค เจ้าหน้าที่เยอะเกินไปไหม ติดตามกันค่ะพี่น้องคะข่าวเด่นข่าวดังข่าวที่ต้องติดตามทุกช็อตทุกแมตช์ในวินาทีนี้แหละค่ะพี่น้องคะกรณีสตอรี่กกอกวันนี้มีเจ้าหน้าที่ลงไปเยอะแยะมากมายมาดามหน่อยก็เลยให้หัวข้อว่ามาเยอะเกินไปไหมเจ้าหน้าที่ค่ะพี่น้องคะหนุมานสยบวังพญานาค เป็นที่ฮือฮากันล่ะค่ะที่เราตอนนี้ขณะนี้ก็ยังไม่ได้ข้อสรุป เพราะว่าเจ้าหน้าที่เชิญตัวลุงพลเข้าไปที่สผอ.กกตูมอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะเพื่อที่จะไปให้ปากคำนั่นแหละค่ะพี่น้องคะนำตัวไปให้ปากคำเพิ่มเติมสอบสวนเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นกรมป่าไม้ปทสไม่ว่าจะเป็นตำรวจไม่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่นะพี่น้องเนาะแล้วก็หลายฝ่ายเยอะแยะมากมายพรึบเลยในตอนบ่ายตั้งแต่บ่ายสองกว่าละค่ะพี่น้องคะจนทุ่มหนึ่งตอนนี้เมืองไทยทุ่มหนึ่งก็ยังไม่ได้ออกมายังไม่ได้เป็นที่สรุปว่าตกลงจะมีหมายจงหมายจับอะไรยังไงเราก็ไม่รู้มีแต่ผู้ที่รอฟังข่าวอยู่ขณะเดียวกันมาดามหน่อยที่อยู่สวีเดนเองก็ติดตามก็รอก็ฟังข่าวละค่ะพี่น้องคะว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรแต่มาดามหน่อยให้ความสนใจตรงนี้ค่ะพี่น้องคะยิ่งกับเป็นหนังยิ่งกับเป็นหนังบูหนังระดับใช้แบบคอมมานโดเลยนะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นคดีที่โอเคนะเราคิดว่าจะผิดหรือไม่ผิดอะไรก็ตามเนาะพี่น้องเนาะแต่ความเป็นจริงก็คือทำไมเจ้าหน้าที่ลงไปเยอะจังเยอะจังมาดามหน่อยพูดถึงนี่โอ้โหพรึบเลยยังกับคดีฆาตกรฆาตกรรมฆาตกรอะไรใหญ่โตเพราะว่าที่ลงไปเมื่อเช้าเป็นการลงไปของเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้เป็นปทส เป็นตำรวจเป็นเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับฝ่ายอะไรที่มีคุณอัจฉริยะร้องเรียนนี่แหละค่ะพี่น้องขาบอกว่าให้ตรวจสอบมีการร้องเรียนเกิดขึ้นก็ไปตรวจสอบแต่ไปไปเยอะเกินไปหรือเปล่าค่ะพี่น้องขาเพราะว่าก่อนหน้านั้นอันนี้มาดามหน่อยก็ไม่ได้ว่าไม่ได้เข้าข้างเพียงแต่บอกว่าก่อนหน้านั้นเขาสั่งให้ลุงพลทำอะไรเช่นย้ายที่ย้ายทางถบออกมาเพื่อที่จะให้การทางหลวงให้ไม่ให้ติดถนนทางหลวงบอกเขาก็ทำตามอะไรยังไงแล้วแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ก็คือก่อนหน้านั้นร้องเรียนเรื่องอ่าอ่าไม้ตะเคียนก็โอเคทำแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ขณะเดียวกันวันนี้ก็มีว่าจะไปเกี่ยวกับเรื่องพญานาคการสร้างพญานาคกรมป่าไม้ผิดไหมสถานที่ตรงนั้นที่แถวนั้นผิดหรือเปล่าเป็นการบุกรุกป่าหรือเปล่านั่นมันก็เป็นคดีที่ไม่ได้ถือว่าเป็นการรุนแรงอะไรมากมายหรอกค่ะพี่น้องคะแต่มันมีข้อสังเกตว่าทำไมเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายลงไปเยอะแยะเต็มไปหมดเลย มันเหมือนกับว่าเออกลัวอะไรหรือเปล่าหรือจะกลัวเหมือนกับว่าไม่รู้นะอันนี้คือมาดามแต่คิดเอาเหมือนกับว่าเจ้าหน้าที่ลงไปเยอะแยะนี่ก็กลัวว่าลุงพลจะมีการขัดขืนมีการนู่นการนี่หรือเปล่าเพราะว่าการเอะอะ เอะอะโวยวายการที่มีอารมณ์ของลุงพลนี่อาจจะให้เจ้าหน้าที่อ่ามีปัญหาตรงนั้นขัดขืนการจับกุมหรือเปล่าแบบนี้แหละค่ะพี่น้องคะมาดามหน่อยก็เลย หยิบยกมาเล่าสู่ฟังว่ากลัวอะไรหรือเปล่าทำไมถึงลงไปเยอะขนาดนั้นไม่ได้พูดถึงว่าคดีของน้องชมพู่นะพี่น้องนะลงไปวันนี้เป็นคดีของการที่อาจจะมีการบุกรุกป่าสงวนหรือเปล่าเกี่ยวกับการสร้างพญานาคที่คุณอัจฉริยะมีการยื่นร้องเรียนนี่แหละค่ะพี่น้องแต่คราวนี้มันมีอาการที่ผิดปกติทำไมลงไปเยอะจังคนเต็มบ้านเต็มเมืองเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะฝ่ายไหนฝ่ายไหนไม่ว่าจะเป็นทางสผอ.กกตูมเองไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของป่าไม้ไม่ว่าจะเป็นปทสไม่ว่าจะเป็นตำรวจเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายรวมทั้งสผอ.กกตูมนี่แหละค่ะพี่น้องขาลงไปเยอะแยะมากมายเกินไปหรือเปล่าอันนี้ก็เกินความจำเป็นหรือเปล่าทำไมถึงเยอะขนาดนั้นหรือกลัวหนีหรือกลัวต่อสู้อะไรเหมือนกับว่าไปจับที่เราเห็นในหนังหรือไม่ก็เห็นในสิ่งที่เขาไปจับคดีค้ายาเสพติดเนาะพี่น้องเนาะมันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยทำไมถึงเยอะขนาดนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สงสัยแล้วก็ขณะเดียวกันก็มีการนักข่าวหลายช่องก็มีการซูมไปในห้องที่ที่ลุงพลเข้าไปให้ปากคำอย่างที่ว่ามีเจ้าหน้าที่มีทั้งทนายฝ่ายที่เขาจะตั้งไปให้ลุงพลนั่นแหละค่ะพี่น้องคะไปถึงตั้งแต่บ่ายสองครึ่งยันตอนนี้สี่ชั่วโมงกว่าแล้วก็ถือว่ายังไม่เสร็จละค่ะตอนนี้ก็ยังเฝ้ารออยู่ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่ามีการยื่นหนังสืออ่านให้ลุงพลรับทราบอ่านให้ลุงพลรับทราบแล้วก็มีการเซ็นน่าจะเป็นรับทราบข้อกล่าวหาหรือเปล่าครับพี่น้องคะอันนี้ก็คือเราก็รอดูติดตามดูว่าเป็นแบบไหนแต่ถ้าพูดถึงว่าออกหมายจับหรือยังเราก็ไม่เห็นข่าวตรงไหนออกมาว่าออกหมายจับหรือเปล่าแต่มีการเป็นในๆว่ามีการอ่านเอกสารล่ะค่ะพี่น้องคะอ่านเอกสารให้ลุงพลรับทราบแล้วก็มีการเซ็นนั่นก็จะเป็นการรับทราบข้อกล่าวหาหรือเปล่าเราไม่รู้ค่ะพี่น้องคะแต่คราวนี้มาดามหน่อยอ่าคิดอย่างนี้ค่ะพี่น้องมาดามหน่อยบอกว่าถ้ากรณีผิดจริงถ้ากรณีป่าไม้ที่ถือว่ากัดไม่ปล่อยจริงๆเนี่ยถ้าถ้าเขามีลู่ทางในในทางที่จะเอาเอาผิดเราได้นี่ค่ะพี่น้องค่ะมันก็เหมือนกับว่าถ้าพบพบว่าผิดจริงเนี่ยก็จะมีโทษจำคุกสี่ถึงยี่สิบปีเลยเด้อพี่น้องเด้อสี่ปีถึงยี่สิบปีมีการจำคุกอย่างถ้าเราผิดนะพี่น้องนะถ้าเขามีข้อมูลว่าเราทำผิดจริงในการบุกรุกป่าไม้ป่าสงวนอะไรพวกนี้จำคุกสี่ถึงยี่สิบปีแล้วก็ปรับค่ะพี่น้องขา สองแสนถึงสองล้านเชียวนะพี่น้องนะอันนี้ก็คืออันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวอยู่เหมือนกันว่าสิ่งที่จะเจอกับลุงพลอะไรยังไงโอเคอันนี้เราก็ติดตามดูค่ะพี่น้องขาขณะที่มาดามหน่อย รายงานอยู่นี่ก็คือลุงพลยังอยู่ในห้องที่ทางเจ้าหน้าที่สอบสวนอยู่ค่ะพี่น้องค่ะเจ้าหน้าที่กำลังสอบปากคำอย่างที่ว่านั่นแหละค่ะยังไม่ออกมาโอเคเดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตเรามาคุยกันอีกทีหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีค่ะ